คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมพายุดูเหมือนจะเกิดบ่อยขึ้นและรุนแรงขึ้นในวันนี้ เรามาศึกษาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังของการรบกวน ในบรรยากาศเหล่านั้น การเกิดพายุเกิดขึ้นเมื่ออากาศชื้นและอุ่นขึ้นขึ้นไปสร้างบริเวณดันอากาศต่ำ ซึ่งดึงอากาศใกล้เคียงเข้ามาแล้วเกิดกระบวนการการเคลื่อนขึ้นและการทำให้อากาศเย็นลงนั่นจะทำให้เกิดเมฆและสุดท้ายก็เกิดฝนความรุนแรงและความถี่ของพายุนั้นมีผลจากหลายปัจจัยหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญสุดก็คืออุณหภูมิของน้ำใต้ทะเลน้ำอุ่นจะเป็นแรงขับเคลื่อนพายุเหล่านี้และสามารถเพิ่มแนวโน้มของงอสภาพอากาศเช่นเอลนิโยและลานินาที่เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีส่วนสำคัญในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขบรรยากาศทั่วโลกและมีผลต่อการเกิดพายุ มาถึงเรื่องสำคัญที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้คือการตั้งค่าโลกร้อนที่ทำให้อุณหภูมิโลกเพิ่มขึ้น ซึ่งหมายความว่าน้ำใต้ทะเลจะอุ่นขึ้นและเหมือนที่เรากำลังพูดถึงน้ำอุ่น สามารถทำให้เกิดพายุที่รุนแรงมากขึ้นได้ ดังนั้นเป็นเรื่องชัดเจนว่าโลกที่เรากำลังร้อนขึ้นมีบทบาทสำคัญในการรูปร่างสภาพอากาศที่มีพายุการเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างการร้อนของโลกและพายุนั้นสำคัญอย่างมากนี้หมายความว่าอนาคตของเราในสภาพโลกที่ร้อนขึ้นจะเป็นอย่างไร เรากำลังเห็นการเพิ่มขึ้นทั้งในความรุนแรงและความถี่ของพายุแนวโน้มนี้กำลังวาดภาพของอนาคตที่มืดมนสำหรับเราซึ่งจะนำมาพร้อมกับความเสียหายที่มากขึ้นการสูญเสียชีวิตและความหายนะทางเศรษฐกิจตั้งแต่พายุที่ทำลายชุมชนชายฝั่งไปจนถึงพายุทอร์นาโดที่รุนแรงผ่านเมืองในภาคกลางของประเทศนั้น เหตุการณ์ทางอากาศเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเบาๆเชื่อมโยงกับภาวะโลกร้อนอย่างชัดเจนอุณหภูมิที่อุ่นขึ้นเป็นแรงขับเคลื่อนพายุที่มีกำลังมากขึ้น ถ้าเราปล่อยให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นโดยไม่ได้รับการควบคุมเรากำลังตั้งเวทีในอนาคตที่สภาพอากาศสุดสัปดาห์กลายเป็นสถานการณ์ปกติแทนที่จะเป็นข้อยกเว้นข่าวดีคือเรามีพลังในการเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้โดยการดำเนินการเพื่อลดการร้อนของโลกเช่นการลดรอยพระเจริญแห่งคาร์บอนเราสามารถลดความเสี่ยงจากภัยอากาศเหล่านี้ได้ความสามารถในการรูปร่างอนาคตของเราอยู่ในมือของเราเรารำลึกไว้ว่าการกระทำของคุณสามารถมีผลต่อสิ่งแวดล้อมได้ในความสามัคคีเราจะได้รับความเจริญรุ่งเรืองเหมือนที่เราเคยทำในต้นเริ่มเพราะโลกเป็นแม่ของเราและเราเป็นหัวใจของโลกฉันสำคัญและพวกเราสำคัญยินดีต้อนรับสู่ The First
Alpha to Earth. You're beautiful. Over.